ສະຫວັດດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາພົບມາພໍ້ກັບບ່າວບົວອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ສະຫວັດດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາພົບມາພໍ້ກັບບ່າວບົວອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະຊິພາພີ່ພານ້ອງມາກິນຕຳບັກຫຸ່ງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໂຄດດີ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ມາ ມາກິນນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນເບິດເນາະ. ໂອເຄ ໄດ້ລະ. ມາພີ່ນ້ອງ ກິນນຳກັນມື້ນີ້ເນາະ ຕອນອາກາດເຢັນໆ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ຕຳໃສ່ກຸ້ງພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ ໃສ່ຄັບ. ແຊບ. ເຂົ້າໜຽວ. ນີ້ຫົວກຸ້ງ. ແຊບ. ເປັນໄງວະ? ຕ້ອງໃຊ້ບ່ວງເລີຍ ໃຊ້ມືເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ປາໝຶກ ນີ້ປາໝຶກ. ແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ເນື້ອນົມກຸບໆ ພີ່ນ້ອງ.
ເຂົ້າປຸ້ນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຂະໜົມຈີນເນາະ. ສົດນ້ຳພີ່ນ້ອງ. ປາຫຍັງ? ກາບ. ເນື້ອກຸ້ງ.
ຂອງກູຕັ້ງ ຂອງກູເດ້. ເອົາ ມັນມີ
ໄມ່ ໄມ່ ໄມ່
ໂອ້ຍ ຟັກ
ໄມ່ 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 ແບບໄມ່ມີແມັກໂຄ. ດຽວໄປບອກ
ມັນຮ້ອນຄື
ເລີຍກອງນະ ເລີຍກອງນະ.
โอ้ว้าว จังหวะนี้เนาะ ไอ้บ่าวบัวลอยเรากำลังกินหยังบ่จัก เป็นตาแซ่บ เป็นตานวล
แซ่บเลย
ตำแต่ดุนยังในถ้วยคือเก่า
<laughs> กินมาเบิด หน้ากองหน้า มาสิหากองหน้าก่อน แล้ว โอเคพี่น้องเนาะ ใส่กองหน้าอีกพี่น้อง เมื่อกี้นี่ลืมไปพี่น้อง ผิวขาวพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แจ้ง
เออ โพสต์ลงยูทูบอยู่บ่
ไป ยูทูบก็ลง เฟซบุ๊กก็ลงหมด
ฮะ
ลงทุกโซเชียล
เฟซก็ลง หยังก็ลง
ติ๊กต็อกก็ลงหมด
ไอจีเด้
ไอจีบ่มี
บ่ได้เล่น
บ่ได้ตั้ง ความจำเต็ม
จะตั้งเป็นเพจบ่ ในเพจ
เฟซบุ๊ก เป็นเฟซ
เป็นเพจบ่ ชื่อเพจว่า
buabanna ใส่คืออันนั้นแหละ บ่มีคนติดตามนะ
มีอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวข้อยสิเข้าไปติดตามเด้อ
เอาเข้าไป ติดตามให้นะ
จ้าง
มีคนติด
จ้างได้ล่ะ
มีเงินแล้วสิไปจ้าง
โอ้ว้าว
ปากอันนี้ก็ได้กูเบื่อ ไปโอวาวไกลๆ ไป
โอ้ว้าว
แซ่บๆ พี่น้อง
คันบ่สุกสิยอมให้มันกิน
ว่าบ่ได้ บ่สุก
ได้บ่
โอ้ว้าว
ก็หาหนูไง ร้านป้าเขาสะอาดมากเลยนะ หนูมาจากไหนอะ ก็ฉันเห็นจริงๆ แกมองไม่ทันมันเองอะ ไม่เป็นไรลูก ขอบใจมากนะ
ฮะ
มันมีจริงๆ
เดี๋ยวผม
ห้องเตยบ่
ระวัง
อายุห้องเตยกูพาไปกินได้เลย อยากขายดีมากใช่ไหม
ตลาด
ไปอยู่หมอชิต
กินสิบ่เบิดแล้วพี่น้อง กุ้งพี่น้อง กินกุ้งแบบดิบๆ แซ่บดิบ
เรื่องโซดา
ไม่ใช่โซดาปะเนี่ย
จ้า
ยัง
ป้าครับ เอาเกาเหลาหนึ่งแล้วข้าวสวยนะครับ วันนี้ร้านป้าปิด หนูไปกินข้าวแกงตรงร้านนั้นนะลูก
พ่อทักทาย บอกเลย
ได้ครับ
สวัสดีครับ ครับ เขาบอกว่าหนีไปมีแฟนตั้งหลายอาทิตย์
นี่มีอะไรบ้างครับ
มีมัสมั่น แกงจืด แล้วก็ไข่พะโล้จ้ะ
ตอนนี้ติดแล้วเหรอ
ป้า ทำไมขยะเต็มร้านแบบนี้ล่ะคะ
ตามมาแล้วนะ เลยแฮปปี้กลับมาทำงานนะ ป้าบินกี่ร้านไหน
อ๋อ
อ๋อ โอเค
หมามันน่าจะคาบมามั้งลูก
เอาดีๆ ป้า นี่หมาหรือคน น่าจะคาบมาทั้งถังเลยมั้งเนี่ย
หมาจ้ะลูก ตัวสีน้ำตาลมันชอบคุ้ยขยะตรงนู้น
แซ่บพี่น้อง
ป้าเก็บของไม่ดีเอง มันก็เลยมารื้อเอา
ทำแบบบ่คิดชีวิตเลย
เดี๋ยวหนูช่วยเก็บนะคะ จะได้รีบเปิดร้าน วันนี้คงต้องปิดร้านเลยล่ะ มันสกปรกมาก ต้องรีบทำความสะอาดก่อน
ป้าอนามัยจังเลยนะคะ แบบนี้ลูกค้าแบบพวกหนูก็วางใจได้เลยสิ
จ้ะลูก ขอบคุณนะที่มาช่วยป้า
สาเหตุที่พริกขาดตลาดเพราะว่าพ่อนี่แหละ บอกว่าสาเหตุที่พริกขาดตลาด ตอนนี้สี่มุมเมืองไม่มีพริกแล้ว
กินบักพริกพี่น้องนะ
อยู่นี่หมด
กินนี่ก็ตายแล้ว
ดูจากปลาร้า
ขอบใจนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาร้านป้านะ ป้าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคนละชามเลย
ได้เลยค่ะ งั้นหนูกลับก่อนนะคะ พรุ่งนี้จะรีบมาเลย สวัสดีค่ะ
แซ่บหลาย
อ๋อ เดี๋ยวนี้เรามีมือสาก มือสาก
แม่ค้า เอาข้าวมาจานหนึ่งสิ ราดอะไรก็ได้สักสองอย่างนะ
แต่ว่าสากพ่อยังแข็งแรงอยู่
นั่งคุยกันก่อนสิ เราไม่ได้คุยกันเลยนะ
พ่ออย่าทะลึ่งสิ เดี๋ยวคุณติดเหลืองอยู่ เราไลฟ์สดอยู่นะ
ป้าไม่โกรธฉันเหรอ
อ๋อ
โกรธทำไมล่ะ เราทำอะไรผิดเหรอ
ก็
แซ่บบ่
คู่แข่งกันนี่
คู่แข่งอะไร
อร่อยบ่
เราขายกันคนละอย่าง อย่างพวกเราอะ เขาเรียกว่าเพื่อนร่วมอาชีพกัน
เป็นของเราคนเดียว เพราะวันนี้เรามา
แต่ป้ารู้แหละว่าหนูคิดยังไงกับป้า แต่ป้าไม่ถือสาหรอกนะ
ป้าพูดจริงเหรอ ทำไมป้าถึงดีขนาดนี้ ดีจนหนูกลัวป้าไปเลย
ฟ้า ป้ารู้นะว่าหนูไม่พอใจป้า ที่ร้านป้าขายของดีกว่า แล้วทำไมหนูไม่พัฒนาปรับปรุงฝีมือตัวเองล่ะลูก ป้าจะสอนให้นะ การค้าขายจะให้เจริญน่ะ เราต้องมีความจริงใจกับลูกค้า ป้าเก็บขยะเมื่อกี้นี้เจอพวกเครื่องครัว
บ่ต้องถาม
เหมือนป้าจะใช้ของที่ใกล้หมดอายุมาให้ลูกค้านะลูก
แล้วป้ารู้ได้ไงว่ามันเป็นของฉัน
ฟังป้าพูดก่อนนะ ป้าอยากให้ฟ้าลองทบทวน ถ้าฟ้ายังอยากอยู่ในอาชีพนี้ต่อไป ฟ้าต้องรู้จักมีความ
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
พัฒนาปรับปรุงฝีมือนะลูก อย่างแรกคือความจริงใจต่อลูกค้า
อย่างที่สอง ความจริงใจต่ออาชีพ ถ้าเราลองเปิดใจคุยกัน เราอาจจะแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆ ต่อกันก็ได้ ถ้าฟ้าไม่อคติกับป้า ป้าช่วยเชียร์ลูกค้าให้ฟ้าได้นะ ป้าไม่ห่วงลูกค้าหรอกลูก
เอาละ อย่าไปถามนำเขานะ เขาทำจริงนะเว้ย
ป้าก็แก่แล้ว จะหาเงินไปทำไมเยอะแยะเนาะ เรามาช่วยกันขาย มาผูกมิตรกันดีกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ ที่หนูเคยทำไม่ดีกับป้า
จ้า
ໃສ່ປາໝຶກບໍ່ ຫຼືບໍ່?
คิดมากนะ
งั้นป้าช่วยดูหน่อยได้ไหมคะว่าอาหารต้องปรับปรุงตรงไหนบ้าง
ກັບເຂົ້າແພ້ວພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະ
ไม่มีครับ เราไม่ถนัดด้วย แต่อันนี้คือดาราน้องเล่นนะครับ และอยู่ในสถานการณ์เหตุการณ์ที่เราควบคุมได้ครับ เพราะว่าถ้าเขาตกใจเกินไป เราจะเฉิดทันทีครับ
ຢ່າລືມຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ.
ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเค็ม แล้วเราก็หมักแช่ไว้สักชั่วโมงหนึ่งในตู้เย็น
ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ.
ออกไปเมื่อกี้โดนแล้ว ตายแล้ว
ຊື່ຈັ່ງໃດ?
ยังไม่ทันได้
ວ້າວ
แล้วจะได้ตังค์ไหมเนี่ย
เข้าร้านแล้ว ไปขายของก่อนปะ
ເຜັດພີ່ນ້ອງ.
เอาอะไร นี่สับหมู
ເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
คืนดีกันแล้วเหรอ
สังเกตการณ์นะ ไม่มีอะไรครับ กลับมานั่ง
ฉันก็ขอโทษด้วยที่เคยทำนิสัยไม่ดีกับแก ตอนนี้ฉันกับป้าดีกันแล้ว ดีแล้วแหละ อยู่ด้วยกันก็ต้องพึ่งพากัน ไหน ฉันได้ยินว่าแกปรับสูตรอะไรใหม่ ฉันขอลองหน่อยสิ ป้าจ๊ะ เล็กต้มยำหนึ่งที่จ้ะ
ได้ หนูไปนั่งรอก่อนนะ
ได้จ้า
อันนี้จ้ะ เออ นิวเยียร์ แม่ชอบกินเขียวหวานไม่ใช่หรอ รีบไปซื้อร้านฟ้าสิ ตอนนี้เขาปรับราคาแล้วนะ ขายดีมาก ถ้าไม่รีบซื้อเดี๋ยวหมดนะ
ບັນຍາກາດຕອນເຢັນໆ ພີ່ນ້ອງ <coughs> ມື້ນີ້ກະບັນຍາກາດຕອນແລງໆ ເນາະ.
มากินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าทุกวันไม่เบื่อหรือไง กินข้าวราดแกงร้านฟ้าสิ นี่อร่อยอย่างนี้เลย
โอ้โห ร้านฟ้าคนเยอะจัง หนูนี่นับถือน้ำใจป้าจริงเลยค่ะ
ແຊບ.
ขายดีมากเลยอะ ขอบคุณนะคะป้าหน่องที่เป็นที่ปรึกษาให้หนู
จ้ะ ข้าวแกงหนึ่งจาน เป็นค่าที่ปรึกษาพรุ่งนี้นะ
ได้สิคะป้า จะแถมให้เป็นพิเศษเลย
ເຜັດພີ່ນ້ອງ. ກະຊິໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກະຊິຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຢ່າລືມຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມແດ່ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສະຫວັດດີ ແລະກະສະບາຍດີ.
ເຂົາລ້າງໄປ ມັນເຂົາລ້າງ.